สวัสดีครับ ผมแม็กครับ แล้วเราอยู่กับนี่เลยครับ หล่อๆ เท่ๆ อย่างนี้ Yamaha XMAX รุ่นพิเศษครับ Tech Max นั่นหมายความว่าในรุ่นที่มีความพิเศษอย่างนี้ ราคาแพงมากกว่ารุ่นเดิมถึงประมาณ 35,000 บาท จะมีอะไรบ้าง วันนี้พาไปเจาะกันเลย สำหรับความโดดเด่นครับ อย่างแรกเลยคือสีของตัวรถครับ Yamaha เนี่ยบอกว่ารถคันนี้นะครับ สีอย่างเป็นทางการคือ Magma Black แต่ภาษาผมบ้านๆก็คือมันจะเป็นสีน้ำตาลด้านๆนะ แล้วก็ล้อสีทองพิเศษแบบนี้ ซึ่งแน่นอนมีพิเศษเฉพาะรุ่นที่เป็น Yamaha XMAX Tech Max เท่านั้นครับสำหรับ detail จริงๆนี่ อย่างที่เราคุ้นหูคุ้นตาครับสำหรับชื่อรหัส Tech Max ครับ เมื่ออยู่บนรุ่นใดก็ตามมันหมายความว่ารุ่นนั้นอาจจะเป็นรุ่นที่พิเศษ หรือมีความ limited อย่างที่เราคุ้นหูคุ้นตากันดีอย่างรุ่นใหญ่อย่างรุ่นพี่อย่างเจ้า T-Max ครับ แน่นอนครับ ตรงนี้ในเมื่อมาอยู่บนรหัส XMAX Tech Max แล้วโลโก้ครับ ตรงนี้มาโดดเด่นเลยเป็นแบชนะ สีด้านเช่นเดียวกัน และค่อนข้างลงตัวกับสีเพราะรถก็เป็นสีด้านเดียวกัน เขียนว่า Tech Max แล้วก็มีคำว่า XMAX แล้วก็มีสีเงินล้อมรอบอย่างนี้ ถัดลงมาตรงนี้พักเท้าด้านหน้าเลย เพราะว่าจริงๆอะ floorboard ของ XMAX เนี่ยอย่างที่ใครหลายคนรู้เขาจะมี2 step อยู่แล้วในการใช้งานก็คือนั่งตรงๆกับเหยียดยื่นไปข้างหน้า ตรงเนี้ยในส่วนของขาที่วางพักเท้าเหยียบยื่นไปข้างหน้าเนี้ยเขาจะมีนี่เลย เป็นเน้นลงไปอ่ะเป็นอลูมิเนียมชิ้นงานแล้วก็มีคำว่า XMAX ตรงนี้หนึ่งคือนอกจากความสวยงามแล้วก็คือในการยึดเกาะตรงนี้จะดีมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าถามผมนะ ส่วนตัวผมชอบพอมันมีมันเต็มมันเท่ดีแค่นั้นเอง ไล่ขึ้นมาข้างบนครับ ตรงนี้อาจจะเป็นส่วนที่คนส่วนใหญ่เห็นน้อย แต่ว่าผู้ใช้งานจริงๆเราจะเห็นตรงนี้เยอะ ก็คือภาษาบ้านๆก็คือเก๊ะหน้าทั้งสองด้าน ในรุ่นธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นชิ้นพลาสติกธรรมดา ปิดมนๆเลย แต่สำหรับรุ่น Tech Max ครับนี่เขามีการเพิ่มความ value มันเข้าไปแพงมากยิ่งขึ้น คุ้นหูคุ้นตากันดี ถ้าคุณขับรถยนต์เหมือนรถอีโก้คาร์กับรถที่มีความพรีเมียมอ่ะในรุ่นสูงๆก็จะเป็นเบาะบุนุ่มอย่างนี้นี่เห็นป่ะแล้วก็มีค่าสติชตรงนี้เป็นสีเหมือนคล้ายๆล้อผมเดาว่ามันเป็นสีแบบว่าน้ำตาลทองๆนิดๆหนึ่งก็คือนอกจากความสวยงามแล้วก็คือคุณก็จะได้ความหรูหราตรงนี้อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ แต่ถ้าถามผมการมีเข้ามามันไม่ได้ทำให้รถดูเลอะง่ายหรืออย่างไร แต่กลับเพิ่มความนุ่มนวลในการ touching อ่ะผิวสัมผัสพอมันจับดีเนี่ยกดปุ๊บหรือสองด้านนี่เห็นนะด้านในยังคงเหมือนเดิมครับ แต่การเบาะนุ่มงานชิ้นงานที่มาจากโรงงานนั้น ค่อนข้างไม่มีปัญหาตรงนี้ผมว่าดูดีครับ ในส่วนของ Infotainment ในรุ่นนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะ ในเรื่องของการเชื่อมต่อของแอป Yamaha ในการเชื่อมต่อหรือว่าการบินเพื่อดูในการเดินทางต่างๆ ดูค่าสถานะรถต่างๆ รวมไปถึงการ service การบริการเนี่ยตรงนี้มีมาอย่างครบถ้วนอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเลย ฟังก์ชันที่หลักๆที่ยังคงมีหน้าจอสีแบ่ง 2 ส่วนตรงนี้มีมาให้อย่างครบถ้วน ส่วนฟังก์ชันการใช้งานก็ไม่ได้แตกต่างกัน แต่จะมีไฮไลท์เล็กๆน้อยๆนั่นก็คือบริเวณแฮนด์ครับ ตรงนี้นะเขาจะมีคำว่า Tech Max มาให้ ผิวสัมผัสดีเหมือนเดิมอยู่แล้ว แต่ว่าพอการมีมันก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่การบอกแค่ว่ามีแค่ชื่อขึ้นมา แต่เป็น detail เล็กๆน้อยๆที่ถูกใส่เข้ามาในรถคันนี้ให้พรีเมียมมากยิ่งขึ้นครับผม อีกหนึ่งจุดสำคัญครับ และค่อนข้างจะโดดเด่นเลยก็คือเบาะหนังครับ ถ้าดูผิวเผินทั่วไปอาจจะไม่ต่างนะ เพราะของ XMAX เนี่ยเขาจะมีเป็นเบาะ2ชั้นอยู่แล้ว ระหว่างคนนั่งแล้วก็คนซ้อนใช่ไหม แต่ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนบั้งก้อนๆขึ้นมาอย่างนี้ ก็คือ 1 คือแบ่ง partition ระหว่างคนนั่งคนซ้อน จากที่รุ่นเดิมจะมีอยู่ก้อน แต่ว่าจะไม่มีในรูปแบบนี้ มันจะไม่เหมือนกันพูดง่ายๆ และพอการมีอย่างนี้การเดินด้าย stitching เช่นเดียวกับบริเวณเก๊ะหน้ารถ ซึ่งเป็นชิ้นส่วนเดียวกัน ผมมองว่าพอการมีเข้ามามันก็ทำให้รถคันนี้ดูหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นครับ มาต่อกันที่ส่วนสำคัญที่บริเวณท้ายรถกันเลยดีกว่าครับ นอกเหนือจากความสวยงามครับ ที่อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้ ที่เพิ่มเติมรถคันนี้ให้ดูมีความ Tech Max พิเศษมากยิ่งขึ้นนี่เลยครับโช้ค Öhlins ตรงรุ่นกับเจ้า XMAX จะสังเกตได้ว่าเจ้าโช้คตัวนี้ปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Rebound นะครับ Compression รวมไปถึง Preload ตรงนี้ ในการ setting ทำให้คุณขับขี่รถคันนี้ได้อย่างสนุกมากยิ่งขึ้น แน่นอนครับว่าหลายๆ คนอาจจะบอกว่าซื้อรถมาผมก็ไปซื้อ Öhlins ตัวนอกติดได้ แต่นี่คือโช้คที่มาจากโรงงานคุณจะได้ทั้งเฮ่เลย นี่ ก้อนทองคาดดำอย่างนี้ แล้วก็มีเขียนตรงรุ่นเลยนะ Tech Max X Max ตรงนี้ เด่นๆ เท่ๆ อย่างนี้แน่นอน ใครจะซื้อแล้วจะไปลอกไปติดสามแม่ครัวนี้ก็แล้วแต่คุณนะ แต่ผมถามว่าเดิมๆเนี่ยเขามีมาให้จากโรงงานหนึ่งคุณก็จะได้การรับประกันพิเศษเลย แล้วซื้อไปอ่ะเขาก็จะให้โช้คมา 2 ชุดอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวโช้ค standard คุณก็จะได้ไปด้วยตรงนี้นะ แต่สำหรับนี่ในการตกแต่งปรับแต่งในการขับขี่ให้ดีมากยิ่งขึ้น นอกจากบริเวณโช้คหลังพิเศษ Öhlins อย่างนี้ครับ โช้คหน้าในรุ่นนี้ก็มีการ tune up ให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แน่นอนเมื่อบวกกับโช้คหลัง Öhlins ที่มี performance สูง สามารถปรับตัวเข้ากับตัวรถ และกับผู้ขับขี่เนี่ยแนะนำนะอาจจะให้คุณอาจจะ อยากได้เป็นตัวของตัวเองซื้อไปในการ setting อาจจะแนะนำให้ไปเข้าสู่บริการต่างๆ และให้ช่างช่วยเซตให้เพื่อการขับขี่ของคุณ เพราะว่าแน่นอนแต่ละคนครับ น้ำหนักตัวการขับขี่รถ สภาพภาวะในการใช้งานทั่วไปค่อนข้างแตกต่างกันอยู่แล้ว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบครับ แน่นอนครับว่าในเรื่องการขับขี่เดิมๆของเจ้า Yamaha XMAX เนี่ยค่อนข้างติดมือขี่ถนัดบิดเร่งแรงอยู่แล้ว อันนี้ผมหายห่วง ไม่ว่าคุณจะใช้งานในเมือง หรือว่าต่างจังหวัด หรือว่าใช้เพื่อสันทนาการขับขี่ท่องเที่ยว รถคันนี้มันตอบโจทย์คุณอยู่แล้ว และยิ่งการได้มาด้วยช่วงล่างแบบ Öhlins เนี่ยหนึ่งสิ่งที่สัมผัสได้เลยรถคันนี้ครับคุมง่ายมากยิ่งขึ้น ขี่รถดีมากยิ่งขึ้น สามารถพลิกเลี้ยวได้ง่าย แรงมากยิ่งขึ้น นั่นหมายความว่า เมื่อคุณได้ช่วงล่างที่ดีในการขับขี่พอเริ่มกับความมั่นใจอะครับในการเข้าโค้ง หรือว่าจะเป็นการเติมคันเร่งในรอบต่างๆ ตั้งแต่รอบกลางไปถึงรอบสูงเนี่ยรถสามารถทำได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่อันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานขึ้นอยู่กับความปลอดภัย ยังไงก็คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักในการขับขี่ครับ แต่บอกได้เลยว่าเจ้า Yamaha Tech Max X Max คันนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อรองรับคุณที่อยากได้รถที่มี performance ที่ดีมากยิ่งขึ้น และมีความแตกต่างมากยิ่งขึ้นในการใช้งานบนท้องถนนอย่างแท้จริงครับผม สรุปเลยนะครับว่า TechMax XMAX คันนี้นะครับเหมาะกับใครเหมาะกับคุณหรือเปล่า ถามผมอย่างแรกถ้าใครยังไม่มีรถและอยากจะได้รถที่ performance ดีสักคันนะ รุ่นนี้ในเมื่อเป็นรุ่นพิเศษ แน่นอนราคาที่แพงมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะ อยู่ประมาณ 35,000 บาท อยู่ที่ 224,900 บาทตรงเนี้ยสิ่งที่คุณได้จากที่ผมพูดหนึ่งแน่นอนอยู่แล้ว สีไม่เหมือนใครขับบนท้องถนนเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นรุ่น TechMax emblem ต่างๆ ล้อทองอย่างนี้การบุหนังนะที่มีความพิเศษ นอกเหนือจากนั้นโช้คติดเดิมๆมาเลยจากโรงงานจาก Öhlins ตรงรุ่นพิเศษแน่นอนอย่างนี้ คุณลองคิดดู เพราะว่าถ้าถามผมนะ คุณซื้อรถเดิมๆแล้วแต่คุณอาจจะชอบรุ่นเดิมๆซื้อมา standard ไปแต่งโช้คแล้วไปแต่งนู่นแต่งนี่ แต่อันนี้ครับพูดง่ายๆภาษาบ้านๆเรารถเดี๋ยวนี้เราซื้อผ่านไฟแนนซ์กันใช่ไหมคุณผ่อนทีเดียว take เลยซื้อรุ่นนี้ แล้วให้ตีราคาบวกขึ้นมาอีกไม่เท่าไหร่ครับและคุณได้รถที่มี performance ที่ดี แล้วก็ character ที่ไม่เหมือนใครบนท้องถนนนะครับ แต่ถึงคุณไม่ชอบอย่างนี้ก็ได้นะ ผมเปิดโอกาสใครอยากได้รถ standard แล้วก็นำไปตกแต่งเป็นสไตล์ของตัวเองอันนี้ก็ได้นะ ในส่วนต่าง 35,000 ก็ลองไปสระตะกันดู และแต่ชอบครับ ยังไงการซื้อรถก็อยู่ที่คนใช้อย่างคุณครับ แน่นอนสำหรับเจ้า Yamaha Tech Max X Max คันนี้นะครับ ย้ำราคาอีกทีอยู่ที่ 224,900 บาทครับ แน่นอนคุณยังได้warranty จากทาง Yamaha อีกถึง 5 ปีนะ และ 50,000 โลตรงนี้ต้องบอกเลยว่าโคตรเยี่ยม โคตรซิ่ง โคตรเจ๋งเลยครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในทุกช่องทางของนิตยสารมอเตอร์ไซค์ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมแม็กไปก่อนแล้วครับ